เออน้องฟ้าอ่ะไม่ไ้ินแลของเงินหน่อยได้ไหมอ่ะใ่ท่านี้เเห็นอะไรอยมันตินอ่ะเือเ๋ยวช้างฟ้าแล้วขอสิดดได้แต่เพ้ นี่เจ้าเป็นยังไงบ้างทำไมมานอนเสียกองนี้พําอะไี่ไที่ไหนทําท่าชะมัที่นี่เหรอฝาอะไรพี่ดีกระชากให้เนี่เยเขาพูดอะไรเขาบอกไม่ต้องว สะดุดรักมาพบเธอ30สิงหาคมนี้ทางแอปพลิเคชัน YouTube